สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ ต้อนรับพี่น้องสู่การศึกษาหนังสือโรมแบบเจาะลึกนะครับ เราศึกษาในรูปแบบของออนไลน์ พระวจนะของพระเจ้าดำเนินมาถึงโรมบทที่ 13 ในข้อที่ 13 เป็นต้นไปที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในหัวข้อของคริสเตียนกับ สังคม คริสเตียนกับเพื่อนบ้าน คริสเตียนกับคนที่ไม่เชื่อ ในโรมบทที่ 12 เป็นต้นมาเปาโลพูดถึงชีวิตของคนที่เป็นคริสเตียนเป็นเครื่องบูชาที่ถวายกับพระเจ้าที่บริสุทธิ์ โรมบทที่ 12 ข้อ 1 สิ่งที่พระเจ้าวัดความบริสุทธิ์ของเราก็คือการไม่ดำเนินตามคนในยุคนี้ คนในโลกนี้ โรมบทที่ 12 ข้อ 2 ตั้งแต่นี้ไปนะครับ โรมบทที่ 13 ข้อ 13 และข้อที่ 14 เปาโลจะเตือนพี่น้องให้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อ เราเป็นตัวแทนขององค์พระเยซู พระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 2 และข้อ 3 เราเป็นตัวหนังสือของพระเยซูที่สะท้อนพระลักษณะของพระเยซูให้คนล้อมรอบเราเห็น ดังนั้นการประพฤติของเราจึงเป็นการกระทำที่ ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง พระเยซูได้บอกไว้นะครับว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีสามารถที่จะนำคนมารู้จัก กับคนที่ไม่กับระหว่างคนที่ไม่เชื่อนะครับ ให้มารู้จักกับพระเยซูได้เพราะการเป็นตัวอย่างที่ดี ดังนั้นคำสอนของพระเยซูจึงมุ่งเน้นในการที่เราจะปรับเปลี่ยนความคิดมุมมองทัศนคติของเรา ในโรมบทที่ 13 ที่เรากำลังอยู่ที่นี่นะครับ ข้อที่ 13 ให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวัน ไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้ไม่ใช่หยาบโลนลามก ไม่ใช่วิวาทริษยากัน แต่ท่านทั้งหลายจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง จากข้อนี้เปาโลบอกว่าให้เราประพฤติเรียบร้อย สมกับเวลากลางวัน เป็นคำเปรียบเทียบกลางวันกับกลางคืน กลางคืนมีความหมายถึงความมืด ถ้าเราอ่านในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 นะครับ ในข้อที่ 19 จนถึงข้อที่ 21 เราจะพบว่าพระเยซูเปรียบเทียบความมืดเป็นความชั่ว ความสว่างเป็นความชอบธรรมหรือความดี ดังนั้นที่บอกว่าให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวัน จึงมีความหมายว่ามีการประพฤติที่ดีเหมือนกับเรามองเห็นในเวลากลางวัน ท่านที่รักครับชีวิตของพวกเราถ้าเรามีการประพฤติที่ดี เรามีศีลธรรมที่ดีที่แสดงออกต่อคนล้อมรอบเรา เราก็จะเป็นเหมือนกับความสว่างที่พระเยซูบอกในพระธรรมมัทธิวบทที่5นะครับในข้อที่16จงให้ความสว่างของท่านส่องออกไปต่อหน้าคนทั้งปวงเพื่อเมื่อเขาเห็นการดีของท่านเขาจะสรรเสริญพระบิดาของท่านที่อยู่ในสวรรค์ ในข้อนี้เปาโลใช้คำว่าให้เราประพฤติตัวเรียบร้อย คำว่าประพฤตินะครับมาจากคำในภาษากรีกคอยเนที่เปาโลใช้ในศตวรรษนั้นมาจากคำว่า peripateo คำนี้อ่านว่า peripateo มีความหมายว่าการเดิน เปาโลมักจะใช้คำนี้เกี่ยวกับชีวิตของคริสเตียนการประพฤติเปรียบเหมือนกับการเดินชีวิตในแต่ละวัน เหมือนกับเป็นคำที่ใช้ในศตวรรษนั้น ก็คือการเดินธรรมดา การเดินชีวิตของพวกเราเปรียบเทียบเป็นการประพฤติที่เราแสดงออก เปาโลเปรียบเทียบชีวิตคริสเตียนเป็นอย่างนั้นครับทุกคนกำลังเดินเข้าสู่เส้นชัยคือวันสุดท้ายของชีวิตของเรา แต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาลุกขึ้นจากเตียงเป็นเวลาที่เรากำลังเดินไปถึงเส้นชัยของเรา ดังนั้นการประพฤติจึงถูกเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับการเดินในภาษา ศตวรรษนั้นนะครับที่เปาโลเขียน ในหนังสือ2ทิโมธีบทที่4ในข้อที่8เปาโลพูดถึงช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของท่าน กำลังพูดถึง สิ่งที่ท่าน พร้อมแล้วที่จะเข้าไปถึงเส้นชัยที่องค์พระเยซูคริสต์ได้เตรียมมงกุฎแห่งชีวิตไว้ให้กับท่านลองอ่านไปด้วยกัน2ทิโมธีบทที่4ในข้อที่8ตั้งแต่นี้ไป มงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาที่ชอบธรรมจะประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในเวลานั้น และไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวแต่จะประทานแก่ทุกคนที่รักการเสด็จมาของพระองค์ ดังนั้นการประพฤติของเราควรจะเป็นการประพฤติที่เหมาะสมเรียบร้อยในการกระทำดี ไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้นี่คือ สิ่งที่เปาโลกำชับชีวิตของคริสเตียนที่ต้องแตกต่างจากสังคมนะครับ จงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์มีความหมายถึงสวมบุคลิกของพระเยซูในชีวิตของพวกเรา บางคนบอกว่าการดื่มก็ไม่ผิดไม่ใช่หรือ ก็ถกเถียงกันไปนะครับว่าคริสเตียนควรจะดื่มไหม อันที่จริงแล้วก็มีข้อพระคัมภีร์หลายหลายข้อนะครับที่สอนเราว่าเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เช่นเอเฟซัสบทที่5ในข้อที่18อย่าเมาเหล้าองุ่นที่เป็นเหตุให้เสียคนแต่จงเต็มด้วยพระวิญญาณ หลายหลายข้อพระคัมภีร์นะครับสุภาษิตบทที่20ข้อ1สุภาษิตบทที่23ข้อที่29เป็นต้นไปจนถึงข้อที่35พูดถึงอันตรายของเหล้าองุ่น เราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ยั่วเย้าเราด้านของ การมึนเมาแบบนั้นนะครับเป็นเหตุให้ที่นี่เปาโลใช้คำว่าไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้ ไม่ใช่หยาบโลนลามกกำลังพูดถึงภาษาที่เราใช้ คำพูดของพวกเรานะครับเมื่ออยู่ในสังคมเนี่ยเราพูดหยาบคายไหม เราเป็นตัวแทนของพระเยซู ไม่ใช่วิวาทริษยา มีความหมายถึงการแตกก๊กแตกเหล่ากันนะครับจิตใจที่อิจฉา จิตใจที่ก่อการวิวาทไม่พอใจซึ่งกันและกัน ให้สิ่งเหล่านั้นห่างจากพวกเราที่เป็นคริสเตียน แต่ให้เราประดับตัวด้วยพระเยซูมีความหมายถึงการสวมบุคลิกขององค์พระเยซูคริสต์ อันที่จริงแล้วนะครับ เมื่อพระเจ้าเรียกเรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยคำว่าคริสเตียนคือความหมายที่มีความหมายว่าเรียนตามพระเยซู คริสเตียน เหตุฉะนั้นคนที่เป็นคริสเตียนมีเป้าหมายว่าเราจะมีชีวิตแบบพระเยซูคนที่ไม่ได้มีเป้าหมาย ว่าจะเลียนแบบ ชีวิตของพระเยซูนะครับบางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่คริสเตียนเลยก็ได้ เพราะความหมายของคำว่าคริสเตียนคือผู้ที่เลียนตามพระเยซู เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ปรากฏออกครับโรมบทที่8ในข้อที่29พระเจ้าได้ ให้ความหมายกับชื่อนี้ชื่อคริสเตียนไว้แบบนี้ เพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้อง ใช้คำว่าตามแบบพระฉายา มีความหมายว่าตามแบบขององค์พระเยซูคริสต์ คริสเตียนมีความหมายว่าผู้ที่เรียนตามพระคริสต์ ดังนั้นแน่นอนครับว่าพระเยซูไม่ได้เป็นคนที่เมาไม้ พระองค์ไม่ได้ใช้คำหยาบโลนลามก อันที่จริงแล้วเปโตรได้บอกไว้ ในหนังสือ1เปโตรบทที่2นะครับในข้อที่22จนถึงข้อที่23เมื่อเขากล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์พระองค์ไม่ได้กล่าวคำหยาบคายตอบ เมื่อพวกเขาขู่ตวาดพระองค์ก็ไม่ได้ขู่ตวาดคนเหล่านั้นตอบแต่ฝากการกระทำทุกสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระเจ้าผู้ที่ตอบแทน เหตุฉะนั้นคริสเตียนจะต้องเป็นคนที่ไม่เป็นคนที่มีลักษณะแตกต่างจากพระเยซู พี่น้องที่รักครับไม่ใช่สิ่งที่ง่ายแม้แต่กระผมเองที่สอนทุกท่านอยู่ตอนนี้ พวกเราควรจะรับ ลักษณะของพระเยซูนะครับเมื่อเราอ่านพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกาเนี่ยเราควรจะเห็นชีวิตของพระเยซู การแก้ปัญหาของพระเยซูทัศนคติของพระเยซู และเลียนแบบชีวิตของพระองค์ แน่นอนครับย้ำว่าพระองค์ไม่เป็นคนที่เมาเหล้าองุ่น ย้ำว่าพระองค์ไม่เป็นคนที่ หยาบคายหรือแม้แต่ก่อให้เกิดการแตกแยกกันวิวาทกันพระเยซูไม่ใช่คนแบบนั้น ประดับกายด้วยพระเยซูหมายถึงสวมบุคลิกของพระเยซูในชีวิตของพวกเรา พระธรรม2โครินธ์บทที่3ในข้อที่18เหตุฉะนั้นเราไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว2โครินธ์บทที่3ผ้าคลุมหน้ามีความหมายถึงบัญญัติของโมเสสนะครับ ตอนนี้เราไม่มีบัญญัติของโมเสสแล้วเราไม่ได้อยู่ภายใต้พันธสัญญาเดิม เอาละต่อ บัดนี้เราไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วเราจึงแลดูสง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนมองเงาในกระจก และตัวเราก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับพระองค์คือมีสง่าราศีเป็นลำดับขึ้นไป พี่น้องครับเมื่อเรามองชีวิตของพระเยซูชีวิตของเราจะถูกพระเจ้าเปลี่ยน เรามองชีวิตของพระเยซูได้อย่างไรเราประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์ได้อย่างไรครับ ก็เมื่อเรามีโอกาสได้อ่านได้ฟังได้ยินเรื่องราวของพระเยซู เก็บมันไว้ในใจของเราในความคิดของเราและแสดงออกมาเป็นการกระทำภาษาอังกฤษนะครับ What would Jesus do? ถ้าพระเยซูเจอเหตุการณ์เดียวกันกับเราตอนนี้ What would Jesus do? พระองค์จะทำยังไงบ้าง นั่นเป็นเหตุผลที่ เราต้องมีการประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวัน จงประดับตัวด้วยพระเยซูอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง เนื้อเรื่องนี้เป็นเนื้อเรื่องที่น่าคิดมากนะครับ มนุษย์เราเนี่ยถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราก็จะมองสิ่งต่างๆในโลกนี้และพยายามที่จะตอบสนองความสะดวกสบายในโลกนี้ ยอห์นนะครับได้ เตือนพวกเราไว้ในหนังสือ1ยอห์นบทที่2ในข้อที่15ข้อที่หลายคนรู้จัก แต่ยากในการที่เราจะกระทำ1ยอห์นบทที่2ข้อ15อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกถ้าใครรักโลกความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลก เหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักครับโลกกำลัง แรงมากตอนนี้ที่เราเรียกว่าวัตถุนิยม พระเยซูสอนเราว่าอย่าให้เราสั่งสมอะไรไว้สำหรับตนในโลก ที่หนอนสนิม จะทำลายมันได้มัทธิวบทที่6ข้อ19เหตุฉะนั้นยอห์นเตือนเราอีกอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก เปาโลเตือนเราในข้อนี้อย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง โอ้พี่น้องที่รักครับยากอบบทที่4ในข้อที่4ข้อนั้นบอกว่าท่านทั้งหลายผู้ผิดประเวณีชายหญิง ท่านไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกก็เป็นศัตรูกับพระเจ้า เหตุฉะนั้นผู้ใดใคร่เป็นมิตรกับโลกผู้นั้นก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า มิตรกับโลกนะครับคำว่ามิตรมีความหมายว่าเพื่อน เพื่อนที่มีความหมายว่าเลียนแบบ โลก รับวัฒนธรรมแบบโลก กำลังเป็นศัตรูกับพระเจ้าอยู่ มัทธิวบทที่ 19 อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่น้องนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่น่าคิดมากในมัทธิวบทที่ 19 เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ใช้คำว่าเศรษฐีหนุ่มแล้วกัน เศรษฐีหนุ่ม มีฐานะ วิ่งมาหาองค์พระเยซูนะครับและถามคำถามที่ทุกคนควรจะถามก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ เขาเป็นคนที่มีความคิดที่ดีมากนะครับ คนนี้วิ่งมาหาพระเยซูว่าควรจะทำดีอะไรบ้างจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์เขาต้องทำอะไรบ้าง พระเยซูก็บอกเขาว่าจงรักษากฎบัญญัตินะครับเพื่อที่จะได้รับ เข้าในชีวิต คนนั้นบอกว่าข้อไหนบ้าง พระเยซูก็ตอบเขาโดยตรงว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีห้ามลักทรัพย์พูดง่ายๆก็คือบัญญัติ10ประการนั่นเอง ในมัทธิวบทที่19นะครับในข้อที่20ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยถามและก็ตอบพระเยซูว่าข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้ว ยังขาดอะไรอีก ที่จริงแล้ว เขาก็คงจะอวดอ้างเกินไปเนาะ คงจะไม่มีใครรักษากฎบัญญัติของพระเจ้าได้ทุกข้อหรอกแต่เอาละในเมื่อเขาพูดอย่างนั้น พระเยซูจึงบอกเขาในข้อที่21ว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าท่านต้องการจะเป็นคนดีพร้อม จงไปขายทรัพย์สิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนยากจน แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์และจงตามเรามา พี่น้องที่รักครับในเนื้อเรื่องนี้องค์พระเยซูคริสต์ได้ บอกกับเศรษฐีหนุ่มคนนี้ สิ่งเดียวเท่านั้นที่เขายังขาดอยู่ สิ่งเดียวเท่านั้นที่เขาไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ในข้อที่22เมื่อเขาได้ยินคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะมีทรัพย์สินจำนวนมาก เปาโลใช้คำว่าอย่าจัดเตรียมอะไรไว้สำหรับสนองตัณหาของเนื้อหนัง เศรษฐีหนุ่มคนนี้ มีทุกๆอย่างเพียงพอแล้วสำหรับเนื้อหนังของเขาเขาถามพระเยซูว่าจะทำอะไรอีก พระเยซูกลับสอนเขา วิธีเดียวเท่านั้นเขาขาดอันเดียวเท่านั้นและสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้ก็คือทรัพย์สมบัติที่เขาไว้ใจได้นั่นแหละครับ พี่น้องครับจำได้ไหมครับองค์พระเยซูบอกว่าอูฐลอดรูเข็มยังง่ายกว่าคนที่มั่งมีเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าเราอ่านลงมาในข้อที่24ไม่ได้มีความหมายว่าคนร่ำรวยจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าเข้าในสวรรค์ไม่ได้ แต่คนร่ำรวยที่มีจิตใจที่ยึดติดกับ ทรัพย์สมบัติในโลกนี้นะครับ ยากที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ ที่จริงก็ไม่ใช่เฉพาะคนร่ำรวย คนธรรมดาแบบเรานี่แหละครับ คนหาเช้ากินค่ำคนฐานะปานกลาง ใครก็ตามที่ทรัพย์สมบัติเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเขา นั่นแหละครับ เป็นอุปสรรคแล้ว ข้อนี้จึงบอกว่าอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง เราควรจะประดับตัวด้วยองค์พระเยซูคริสต์รักษาชีวิตของเราอย่างบริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้กินดื่ม ไม่ได้เป็นคนที่หยาบโลน ไม่ได้เป็นคนที่วิวาท ไม่ได้สั่งสมทรัพย์สิ่งของเกินกำลังของตนเอง ไหนๆก็คุยเรื่องนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะนำพี่น้องคิดถึงอีกหลายๆข้อแล้วกัน พูดถึงตัวอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์ได้สอนพวกเราเพื่อจะให้เราระวังเรื่องของเนื้อหนังให้ดี เช่นนะครับ ในพระธรรมลูกา ในหนังสือลูกานะครับ เราพบว่าองค์พระเยซูได้สอนสาวกของพระองค์ในหลายๆเรื่อง มีหลายๆเหตุการณ์ที่พระองค์ได้สอนสาวกของพระองค์ ผมอยากจะยกมาบางตัวอย่างนะครับ ในลูกาบทที่ 12 พระเยซูกำลังสอนอุปมาเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยในลูกาบทที่ 12 ข้อที่ 13 เป็นต้นไป มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่แอบแฝงตัวเข้ามาในฝูงชนนะครับ ที่ติดตามพระเยซูตอนนั้น เขามีความร้อนใจมากในลูกาบทที่ 12 นั้นร้อนใจ และอยากจะให้พระเยซูเนี่ยเป็นคนกลางที่จะแบ่งมรดกระหว่างเขากับพี่ชาย พระเยซูบอกเขาในข้อที่ 14 ลูกาบทที่ 12 ข้อ 14 พระองค์ตรัสตอบเขาว่าพ่อหนุ่มใครตั้งเราให้เป็นผู้พิพากษาหรือเป็นผู้แบ่งมรดกให้ท่าน ข้อที่ 15 แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าระวังให้ดี จงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง เพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือย เหมือนกับเปาโลบอกที่นี่ครับ อย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาเนื้อหนัง บางครั้งสิ่งของที่เรามีในโลกนี้ที่เป็นของของเนื้อหนังเราจัดเตรียมเพื่อตอบสนองความต้องการของเราเท่านั้นเอง พระเยซูบอกว่าระวังให้ดีนะ เราต้องหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง ถ้าเราจะอ่านต่อมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 16 ในลูกาบทที่ 12 พระเยซูยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ ให้กับคนที่ฟังพระองค์ตอนนั้นเกี่ยวกับอันตรายของความโลภ โดยยกตัวอย่างของเศรษฐีคนหนึ่งนะครับ เกิดผลบริบูรณ์ไร่นาบริบูรณ์มากเลย เศรษฐีคนนี้คิดในใจว่าจะทำยังไงดี เขาไม่มีที่ที่เก็บ พอที่จะเก็บพืชผลอันมากมายของเขา ดังนั้นเขาคิดจะทำอย่างนี้ครับคือว่าเขาจะรื้อยุ้งฉางของเขาออกนะครับมันอาจจะเล็กไปแล้วก็สร้างใหม่ แล้วเขาก็จะบอกกับจิตใจของตัวเองว่าจิตใจเอ๋ย เจ้ามีทรัพย์สมบัติเพียงพอหลายปีจงอิ่มใจเถิด ในเนื้อเรื่องนั้นนะครับองค์พระเยซูได้สอนพวกเราในข้อที่20แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่าโอ้คนโง่ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้าแล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใครเล่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่เศรษฐีคนนี้ในคำอุปมานี้เขาคิดไม่ถึงหรือเขาไม่คิด สิ่งของต่างๆในโลกนี้ที่เขามีเนี่ยจะถูกใช้ตอบสนองตัณหาของเขาเฉพาะในช่วงเวลาที่เขามีในโลกเท่านั้นเอง และสิ่งที่น่าเศร้าพี่น้องที่รักครับพวกเราที่เป็นคริสเตียน เราควรจะคิดได้มากกว่าเศรษฐีในอุปมานี้ของพระเยซู พระเจ้าตำหนิคนที่มีทรัพย์สมบัติในโลกแต่ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตหลังความตายว่าคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า และของที่เจ้ามีอยู่ จะเป็นของใครเล่า คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้ในตัวไว้สำหรับตัวและไม่ได้มั่งมีฝ่ายพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้น เปาโลเตือนสติพวกเราในข้อที่14นี้บอกว่าอย่าจัดเตรียมอะไรไว้สนองตัณหาของเนื้อหนัง พระเจ้าดูแลเราเพียงพอกับความต้องการของเราแน่นอนครับ ความโลภเป็นอุปสรรคหนึ่งของคนที่เป็นคริสเตียน ความโลภเป็นเหมือนกับการกราบไหว้รูปเคารพเอเฟซัสนะครับบทที่5ในข้อที่5โคโลสีบทที่3ในข้อที่5เช่นเดียวกัน ความโลภทำลายคนที่เป็นคริสเตียนหลายหลายคน เกิดอย่างนั้นจริงๆตัวอย่างขององค์พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์เข้ามาในโลกในหนังสือมัทธิวบทที่8หรือแม้แต่ในหนังสือมาระโกบทที่9พูดเหมือนกัน เราจะอ่านมัทธิวบทที่8นะครับ มีหลายคนที่ปรารถนาจะติดตามพระเยซูอยากจะเป็นสาวกของพระเยซู ดังนั้นเขามาบอกกับพระเยซูว่าขอไปลาคนที่บ้านก่อนได้ไหม พระองค์ไปทางไหนข้าพระองค์จะตามพระองค์ไป แต่ขอไปลาคนที่บ้านก่อน พระเยซูบอกในมัทธิวบทที่8ข้อที่20ว่าพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรง และนกในอากาศยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ พี่น้องครับเมื่อท่านฟังวลีนี้แล้วท่านรู้สึกยังไงกับองค์พระเยซู พวกเราจากข้อนี้ องค์พระเยซูคริสต์ เป็นเป้าหมายของพวกเรา เป็นตัวอย่างของพวกเรา เปาโลบอกว่าจงประดับกายด้วยพระเยซู ที่มีความหมายว่าสวมบุคลิกความคิดของพระเยซูในชีวิตของเรา เมื่อพระองค์อยู่ในโลก พระองค์บอกว่า พระองค์ไม่มีแม้แต่ที่ที่จะวางศีรษะ ผมไม่ได้มีความหมายที่จะให้พี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขายทุกอย่างแล้วก็ใช้ชีวิตเร่ร่อนแบบนั้นก็ไม่ได้มีความหมายแบบนั้น แต่ผมอยากจะชี้ให้พวกเราเห็นว่า ในเรื่องของเนื้อหนังองค์พระเยซูคริสต์นะครับ ไม่ได้สร้างอะไรไว้ในโลกนี้เลย บางครั้งอุปสรรคปัญหาของการเติบโตฝ่ายวิญญาณของเราเกิดจาก สิ่งที่อยู่ฝ่ายโลกนี้ บุตรมนุษย์ไม่มีแม้แต่ที่จะวางศีรษะ ในมัทธิวบทที่ 13 นะครับ ในหนังสือมาระโกบทที่ 4 ในลูกาบทที่ 8 พูดถึงดิน 4 ชนิด ถ้าพี่น้องจำได้ มัทธิวบทที่ 13 พูดเหมือนกัน ดินชนิดที่ 3 คือดินที่เมล็ด พระวจนะของพระเจ้าตกลงไปในดินที่มีหนามขึ้น หนามก็งอกปกคลุม เมล็ดของพระวจนะนั้น ดินที่มีหนาม พระวจนะเลยไม่โต พระเยซูกำลังเปรียบเทียบให้เราเห็นว่า เป็นคนที่รับพระวจนะของพระเจ้าแล้ว แต่ความปรารถนาในโลกนี้นะครับ ความปรารภปรารมในสิ่งของของโลกนี้คลุมเมล็ดนั้น เป็นเหตุให้เมล็ดนั้นไม่เติบโต พระองค์กำลังอธิบายให้เราเข้าใจว่าการที่เราอยู่ในองค์พระเยซู การโตและไม่โต บางคนอาจจะเป็นดินที่ เกิดการข่มเหงแล้วก็ทิ้งพระเจ้าไปนะครับ ดินชนิดที่2 ส่วนดินชนิดที่3 อุปสรรคของการเจริญเติบโตก็คือว่าความโลภที่อยู่ในใจ เมล็ดพืชพระวจนะของพระเจ้าเลยไม่ส่งผลดีในชีวิตของคนนั้น พี่น้องครับ วันนี้เราศึกษาเพียง2ข้อแต่สำคัญ ชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่สวยงาม เรามีเป้าหมายคือการ เดินชีวิตติดตามพระเยซูโดยเลียนแบบชีวิตของพระเยซู เปาโลเตือนสติพี่น้องที่โรมว่าให้เราประพฤติเรียบร้อย สมกับเวลากลางวันมีการประพฤติที่ดี ไม่ใช่เป็นคนเมานะครับ ไม่ใช่เป็นคนพูดหยาบโลน หรือวิวาทอิจฉากันแบบนั้นไม่เอา แต่ให้เรามีคุณลักษณะชีวิตเหมือนกับพระเยซู เลียนแบบชีวิตของพระเยซู ไม่ต้องจัดเตรียมอะไรสำหรับตัณหาของเนื้อหนังในโลกนี้เยอะจนเกินไป จนกว่าเป็นอุปสรรค ของการที่เราจะไปสวรรค์ พี่น้องครับ โลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรา บ้านของเราอยู่ที่สวรรค์ ฟิลิปปีบทที่ 3 ข้อ 20 จนถึงข้อที่ 21 เรามีชีวิตในโลกนี้เพื่อรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซู หรือถ้าพระเยซูไม่มาในชั่วอายุของเรา ให้เราอยู่กับความหวังว่าเราจะไปอยู่กับพระองค์บนเมืองสวรรค์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อ 1 จนถึงข้อ 2 เมื่อท่านถูกทำให้เป็นขึ้นมากับพระคริสต์แล้วกำลังพูดถึงการรับบัพติศมา จงฝังความคิดของท่านทั้งหลายไว้กับสิ่งเหล่านั้นที่อยู่เบื้องบน ที่พระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า ฝังความคิดของพวกเราไว้กับสิ่งที่เกี่ยวกับสวรรค์นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ ในมัวนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรในการศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันครับ สวัสดีครับ